หินปูนคืออะไร ทำไมต้องขูดหินปูนทุก หก เดือน แล้วการขูดหินปูนทุก หก เดือนดียังไง สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงกันประภาชอบใจ ทันตแพทย์จากโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ค่ะ วันนี้หมออยากชวนทุกคนมาคุยกันในประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องขูดหินปูนทุก หก เดือน หินปูนคือคราบจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บนผิวฟันของเรา หากเราแปรงฟันไม่สะอาดดีพอเจ้าคราบพวกนี้ก็จะสะสมทุกวัน นานวันเข้าก็จะแข็งตัวกลายเป็นหินปูน ซึ่งไม่สามารถแปรงออกเองได้ค่ะ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษของหมอฟันในการขูดออก แล้วทำไมต้องขูดหินปูนทุก หก เดือน เพราะหินปูนเป็นแหล่งสะสมของเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปาก และเป็นต้นเหตุของปัญหาช่องปากหลายอย่างเลยค่ะ เช่น เหงือกอักเสบ มีเลือดออกขณะแปรงฟัน และกลิ่นปาก และถ้าเราปล่อยไว้นานๆ อาจจะลุกลามจนเหงือกล้น ฟันโยก จนถึงขั้นต้องสูญเสียฟันได้เลยนะคะ แล้วการขูดหินปูนทุก หก เดือนดียังไง ข้อแรกเลยคือช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพช่องปากตั้งแต่ระยะแรก ข้อ สอง ทำให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรง ข้อ สาม ลดคราบสะสมและช่วยป้องกันฟันผุค่ะ ดังนั้นหมอขอแนะนำว่าอย่าลืมมาตรวจสุขภาพช่องปากทุก หก เดือนนะคะ เพื่อสุขภาพช่องปากและฟันที่ดี และรอยยิ้มที่มั่นใจในทุกวันค่ะ แล้วพบกันที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะคะ เราพร้อมดูแลรอยยิ้มของคุณเสมอค่ะ